ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AoG Arena of Glory วันนี้อยู่กับ Hero Spotlight ตงจัวหรือตั่งโต๊ะทรราชผู้กระหายสงคราม สงครามเท่านั้นที่ข้าต้องการ ตั่งโต๊ะเป็นตัวละครตำแหน่งแท้งที่มีจุดเด่นด้านการฟื้นฟูพลังชีวิต และพลังป้องกันมหาศาล สกิล Last of Tongue แลบลิ้นออกไปในทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพ และ stun ศัตรูตัวแรกที่ถูกโจมตีเป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที ถ้าโจมตีโดนศัตรูจะฟื้นพลังชีวิตครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตที่ใช้ไป สกิล Greedy Leap กระโดดไปยังพื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายกายภาพ สกิล Drunkard ดื่มสุราที่อยู่ในมือ สร้างคลื่นสุรารอบตัว ทำให้ได้รับความเสียหายน้อยลง และฟื้นฟูพลังชีวิตจากพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา ห้า วินาที Ultimate Skill Stampede ยกขารวบรวมพลังกระทืบพื้น ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูรอบๆ ห้า วินาที และลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู ต่างโต๊ะเป็นตัวละครที่มีพลังชีวิตและพลังป้องกันสูง อีกทั้งยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้อย่างสกิล Drunkard ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีสกิลที่ใช้กระโดดเข้าหาศัตรูได้อย่างสกิล Greedy Leap และสกิลที่สามารถหยุดศัตรูได้อย่าง Last of Tongue นอกจากนี้ยังมี ultimate ที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่สายแท้งที่สนามรบขาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Hero Spotlight แต่งโต๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ GAMAX PLUS AoG Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง